สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมผลงานเจ้าหมูทองครับ นี่ครับเกิดจากแม่ไทยใหญ่ครับไม่ติดโบ๊ทนะครับ แม่ไทยใหญ่ไม่ติดโบ๊ทครับ ดูครับ ดูโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังของเขานะครับ นี่ เหลี่ยมตัวของเขาคือมาดีมากครับ นี่ครับ ผลงานเจ้าหมูทองครับ ดูเหลี่ยมตัวแล้วก็แข้งขา ดูชีทที่กระชับมากครับ การถ่ายทอดพันธุกรรมของเจ้าหมูทองนี้ไม่ธรรมดาครับ ผมจะเดินถ่ายผลงานครับดูครับ เดี๋ยวดูลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูแม่ครับ ดูครับ โอ้สีนี่เข้มจัดจ้านครับ เปลี่ยนสีครับ แข้งขานี่ใหญ่โต โอ้ งามครับงามครับ นี่ ดูครับ โอ้ย ดูกีบเท้าเลยก็แข้งขาของเขาครับ หน้าเหมือนพ่อครับ หนังหนา แดงแบบเริ่มเข้มแล้วครับนี่ ตอนนั้นมาถ่ายก็ดูเล็กๆครับนี่ใหญ่สูงครับ ดูท้ายครับ น่าจะเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะครับดูครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นแม่ของเขานะครับ นี่คือแม่ของเขาคือแม่ เป็นไทยใหญ่ครับ นี่ครับ แม่ตัวนี้ครับ แม่ของเขานะครับ ก็สวยงามครับ การถ่ายทอด พันธุกรรมที่ดีครับ คือแม่ก็หนังหนาแล้วก็ เป็นแม่วัวไทยใหญ่ที่สวยกับโครงสร้างดี ก็คือให้ลูกสวยครับให้ลูกสวยเนาะ โอ้ นี่ครับดูแม่ มาดูลูกครับ นี่ครับลูกครับ แข้งขาใหญ่ สีนี่ มาดีเหมือนกันนะครับนี่ สวยครับสวยครับนี่ ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ ให้ท่านผู้ชมที่ ติดตามเจ้าหมูทองครับ ผมก็ถ่ายพันธุกรรมแล้วก็ ผลงานของเขาครับ ก็คือการผสมตัวการทับตัวนะครับ ดูครับ เหลี่ยมตัวนี่คือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ โอเคครับเหลี่ยมตัวนี่ ดูครับ ถือว่ามาดีเหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับถือว่าโอ้ดูกกหางครับ มาดูท้ายครับ หมูทองก็ จุดเด่นก็เรื่องโครงสร้างเรื่องเม็ดสีเนี่ยนะครับ คอขาแล้วก็กีบเท้าเขาที่ดีครับ กับชีสเขาที่โดดเด่นครับ ดูครับ นี่เป็นแม่ของเขานะครับนี่ แม่เดินไปแล้ว แม่เขาก็ชีดสวยเหมือนกันครับ ก็เลยถ่ายทอดมาก็ไปทางพ่อทางแม่ก็ดีครับ งามงาม นี่ครับ ปีหน้าน่าจะหลายตัวนะครับ ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับ ก็คือหมูทองไม่มีเครื่องดำนะครับ หมูทองไม่ไข่ไม่ดำ ไม่คลิปหูก็ไม่ดำกระบอกก็ไม่ดำนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ผสมหลอดที่ติดยากนะครับ ก็ลองเอาเจ้าหมูทองไปทับดูครับ นี่ครับ มาเต็มครับ เข็มจัดจ้านครับ เดี๋ยวเป็นสัตว์เดี๋ยวเอาเจ้าสอนรามมาเติมเครื่องโบ๊ทให้ครับ เครื่องดำให้ไม่รู้จะเป็นแบบไหนครับ ก็ฝากติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆครับ โอ้ดูแข้งขาครับใหญ่มากครับ ตรงนี้วัวราคาก็ดิ่งลงมานิดหนึ่งครับ แต่ว่าจะถูกจะแพงเราก็ต้องเลี้ยงครับ เพราะว่าเราใจรักครับ นี่ครับ โอ้ งามงามงาม คุ้มครับ คุ้มครับ ที่เห็นแกตอนนั้นแกอยู่บ้านกวดนะครับ แกมาทับแกวัวตัวนี้ก็อยู่บ้านกวดครับ แม่ตัวนี้ ทับน้ำเชื้อสมจริงนะครับรอบเดียวติด เพราะว่าผสมจริงเขาน้ำเชื้อเขาจะเยอะอยู่แล้ว หลักน้ำเชื้อจ่ายไป500 บาทนะครับนี่ งามงามงามครับ ดูครับข้อขาที่ดีครับข้อขาดูครับ ดูข้อขา กีบเท้าที่สวยครับสวยกีบเท้าสวยข้อขาดีขาใหญ่มากครับ โอ้ส่วนมากที่ผมเดินถ่ายตัวเมียนี่จะแจ่มนะครับ แต่ตัวผู้ไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่ครับ ตัวเมียสวยครับ ครับ มางามแท้เนาะนี่ ตอนนั้นเห็นยังตัวเล็กๆอยู่เลย วัวทุกตัวครับ มันต้องมีจุดด้อยแล้วก็จุดเด่นทุกตัวนะครับ อยู่ที่เราจะพัฒนาใส่แบบไหนครับ แต่ดูทางพ่อพันธุ์ก็ เราก็ต้องดูแม่พันธุ์เราเป็นหลักด้วยนะครับ เพราะว่าการพัฒนาสายพันธุ์นี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โอ้ ตัวนี้ครับ โอ้ สวยงามครับ มันจะเริ่มเป็นสัดแล้ว แม่สาวตัวนี้ครับ น่าจะขวบกว่าๆ แล้วครับนี่ พัฒนาการถือว่าโตเร็วครับ โตเร็ว ดูครับ ดูแม่ฝั่งนู้นครับ โอ้ วันนี้ลมพัดเย็นสบายดีครับ อากาศหนาวครับ ฝนก็ตกมาปรอยๆ เหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ